สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเซียนเหลานะครับ วันนี้นะครับจะมาวิเคราะห์ผลบอลนะครับ พร้อมแจกทีเด็ดบอลนะครับไปในคลิปนะครับ คู่นี้นะครับเตะในเวลานะครับเที่ยงคืนตรงนะครับ ทางเจ้าบ้านนะจะเป็นของนาโปลีนะครับ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่า ฟอร์มค่อนข้างดูแผ่วลงไปเยอะนะครับ เลยเหมือนกันนะครับ เพราะเกมในลีกนะครับ 5 เกมหลังสุดนะครับ เก็บชัยมาได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ ขณะที่ทีมเยือนนะครับ เอมโปลีนะครับ ผลงานนะครับ โดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าฟอร์มค่อนข้างดูกระเตื้องขึ้นมา พอสมควรเลยเหมือนกันนะครับ เพราะเกมในลีก 3 เกมหลังสุดไม่แพ้ใครมาเลยนะครับ เป็นการชนะ 2 นะครับ เสมอ 1 เกมด้วยกัน และเกมนี้นะครับ เอมโปลีเองพวกเขานะครับ จะต้องบุกมาเจอทีมเจ้าบ้านนะครับ แม้ว่าเป็นทีมในกลุ่มหัวตารางนะครับ และศักยภาพทีม ก็ดูแกร่งกว่าก็ตามที่ แต่เกมนี้นะครับ มองว่าไม่น่าง่ายสำหรับทีมเจ้าบ้านเหมือนกันนะครับ เพราะต้องบอกว่า เอมโปลีนะครับ เองพวกเขาฟอร์มช่วงหลังนะครับ ผลงานก็ค่อนข้างดูกระเตื้องขึ้นมาเยอะบวกกับเกมนี้ สภาพความพร้อมของทีมโดย ภาพรวมนั้นนะครับ เอมโปลีเองพวกเขานะครับก็ต้องบุกมา ด้วยสภาพทีมที่ค่อนข้างดู ดีกว่าด้วยนะครับทำให้เกมนี้นะครับเชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือนนะครับเอมโปลีจะบุกมาและไม่น่าจะถึงกับแพ้ ด้วยสกอร์ที่ขาดนะครับเป็นอย่างน้อยในเกมนี้นะครับ มองว่ามีความเป็นไปได้ที่สูงกว่านะครับ เกมนี้นะครับเห็นคนเลือกเชียร์นะครับเอมโปลีนะครับเหมาะสมกว่านะครับ ก็ขอฝากเชียร์ด้วยนะครับเอมโปลีนะครับ แม้ว่านะครับ ชื่อชั้นและศักยภาพทีมดูเป็นรองทางด้านทีมเจ้าบ้านอย่างอยู่เยอะก็ตามทีนะครับแต่ มองว่าก็ไม่น่าจะดูเป็นงานที่ง่าย ของเจ้าบ้านเหมือนกันนะครับ เพราะ เจ้าบ้านเอง เกมในลีกช่วงหลังฟอร์มก็ดูแผ่วลงไปเยอะนะครับ ต่างกับเอมโปลีที่ฟอร์มช่วงหลังนะครับ ดูกระเตื้องขึ้นมาบวกกับ สภาพความพร้อมของทีม ในเกมนี้นะครับเอมโปลีก็บุก มาด้วยสภาพที่ดูพร้อม รบกว่าด้วยนะครับ เกมนี้เชื่อว่าเอมโปลีถ้าบุกมาต้านไม่อยู่ ก็ไม่น่าจะ แพ้ขาดนะครับ สุดท้ายก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ เอมโปลีนะครับคืนนี้นะครับเซียนเหลา ฟันธงเลยครับ ชนะแน่นอนนะครับ และสุดท้ายนี้ครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเซียนเหลาด้วยครับ ขอบคุณครับ